มีปัญหาเบาหวานนะฮะ ทวนความกันนิดหนึ่งนะครับเป็นมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับน้ำตาลอยู่ที่200กว่านะครับ
ใช่
52เนี่ยคุมไม่ได้ ก็200กว่าอยู่
200ฝ่าอยู่
54ไตไม่ดีละ มีปัญหาจอประสาทตา
ยิงเลเซอร์ด้วย
ยิงเลเซอร์ด้วยนะครับตอนนั้นก็คือเกือบเกือบจะเบาหวานขึ้นตา
ขึ้นแล้วไม่เกือบ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วหมอ
ไล่ไม่ไปด้วย
ไม่ไปเลย
ไล่ไม่ไปนะ
<laughs> หมอสั่งด่วนเลย
นั่นคือ54นะฮะ
54
แล้วมาคุยกับเราตอน55
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย ฉีดอินซูลินแล้ว
ฉีดค่ะฉีดเยอะด้วย
ฉีดวันละกี่เข็มฮะ
คือมันจะมีอยู่100เองนะ เข็มนะมันจะมีอยู่100แต่เราต้องฉีดถึง120อ่ะ
โอ้โห
เยอะที่สุดในเกาะสีชังอ่ะ
ทุกวัน
ทุกวัน
ตอนไหนฮะ
ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น
ผ่านไปประมาณ1 ปีเป็นยังไงฮะ
คือหมายถึงอ๋อ1
จำได้ไหม
ปีน้ำตาลลดลงเป็นระดับระดับที่บอก
อ่า
จาก300เหลือ159แล้วก็มาเหลือ120
อืม อือฮึ
ก็คุมได้ช่วงนั้นคุมได้ละเริ่มคุมได้ตอนนั้นที่มาหาก็เริ่มคุมได้ละ
อ่าฮะ
แต่หมอก็ยังให้ทานยาให้ฉีดยาน้อยลง
อืมอืม
น้อยลงคือจาก120อ่ะกลายเป็นเหลือ50
โอ้โห
อยากดูท้องไหมล่ะ
อวัยวะเออไม่เอาฮะ อยู่ดีๆก็จะมาเปิดพุงให้ดูกันอย่างนี้ <laughs> แล้วอวัยวะส่วนอื่นมีปัญหาไหม
มีก็มีที่ตาเนี่ยเพราะถ้าไม่ขึ้นตาก็ลงไต แต่ของเราไปขึ้นตา
คือตาก็ยังไม่ดีขึ้น
แต่ตอนเนี้ยตาดีละ
อ่าฮะ
ตอนย้อนไปถึงเมื่อปีที่แล้วเนาะ
เมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็คือต้องยิงเลเซอร์ตาแล้วต้องหาหมอทุกเดือน
ตอนนั้นเริ่มบิมแล้ว
บีมละเริ่มบีมละ
วันละ
เช้าเช้าสองก่อนน้องสองนั่นแหละ
เช้าสองก่อนนอนสอง
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อ18กุมภา
18 กุมภา
ที่ผ่านมา
กุมภาหมายถึงเดือนที่แล้วนะ เดือน
กุมภา2 เดือนที่แล้วนี่เมษาละอ่าเกิดไปหาหมอต้องไปตรวจตามระยะ
ได้ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
อะไรมันดีขึ้นเกิดอะไรบ้าง
คือช่วงที่เราเบาหวานเยอะๆนี่ไตเสียหายละ
อืม
แล้วมีไตรั่วทางปัสสาวะ แล้วตานี่หมอต้องตรวจทุกเดือนที่ย้อนฟาร์มไปนะ
โอ้ อ่า ฮะ ครับ
แต่พอมาตรวจครั้งนี้เนี่ยหมอบอกว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาจ๊ะ
อืม
หมอผู้หญิงนะเขาพูดเพราะ
อืม
ไปทำอะไรมาจ๊ะทำไมไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยไตปกติ แล้วก็ค่าไอ้ไขมันในเส้นเลือดเนี่ย140เอง
อืม อ่า
เขาบอกในเกาะสีชังมีอยู่3คนเนี่ยในทั้งเกาะน่ะที่ไม่มีไขมันในเส้นเลือด
อ่า
แล้วก็ตับจากที่ตับที่ไม่ค่อยดีก็ดีขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็ถามไปทำอะไรมา เราก็บอกอ๋อทานอาหารเสริมค่ะ ก็บอกทานอาหารเสริมระวังเรื่องไตนะแล้วหมอดูคอมเมื่อกี้ไตก็ปกติแล้วหมอจะมาว่าอาหารเสริมไม่ดีได้ไง
อืม อืม อ่า
นะ
ย้อนหมออีกต่างหาก
ย้อน ก็หมอพูดอยู่เมื่อกี้เองก็ไตสมบูรณ์ดีขึ้นนะคุณป้าสมบูรณ์ไตดีขึ้นนะ
อืม
จากที่ไตไม่ดีตับก็ไม่ดีไขมันก็เยอะ
ครับ น้ำตาลเหลือเท่าไหร่
น้ำตาลมาเช้าเจาะมาสดๆเลยนะ
อ่า
82
โอ้
<laughs> เจาะแล้วขึ้นเฟซให้
ไม่หลอกกันนะ
ไม่รอขึ้นเฟซให้เภสัชดูเลย
<laughs> เอาขึ้น Facebook
ลงเฟซเลย <laughs>
แหมมีขึ้น Facebook ด้วยนะ
แต่วันนั้นที่ไปหาหมอ88
ก็อยู่ระดับนี้
ตอนนี้ไม่เคยเกิน100เลย
โอ
แล้วไม่ต้องทานบิมสีฟ้าแล้วด้วย
้ ฮะ
สีฟ้าไม่ทานแล้วเอาไปหอมเล่นอย่างเดียวเลย
หยุด หยุดสูตรสีฟ้า
<laughs> สูตรสีฟ้าหยุดเลย
แล้วมาทานสูตร
สีเขียวแทน
สีเขียวแทน มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มั่นใจมากเพราะสีเขียวเขาจะต้องไปดูแลหลายโรค ซ่อมแซมปรับความสมดุลกรดไหลย้อน
อ๋อ พังไปเยอะ
ที่อาจารย์บอกนะ
อืม
คือเราต้องมีส่วนสึกหรออย่างอื่นนี่เอาสีเขียวเข้าไปดูแลมั่ง
อืมอืม
เบาหวานไม่ต้องแล้วว่าเบาหวานจะต่ำด้วย
อาจารย์ครับอย่างกรณีนี้ถือว่า เชื่อมั่นได้ไหมว่าเบาหวานจะกลับมาหรือไม่กลับมาแล้ว
คือถ้าสามารถปรับพฤติกรรม
ควบคุมให้ได้
ควบคุมให้ได้ มันก็น่าจะอยู่แบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ปากของเราเนี่ยสำคัญปากเนี่ย
นะคะ
อินซูลินตอนนี้เลิกฉีดแล้ว
เลิกแล้ว
อินซูลินก็เลิกฉีดแล้ว
ถ้าฉีดไปต้องตายแน่เพราะว่ามันน้ำตาลมันเหลือแค่82นะอาจารย์
82 นะอาจารย์พิเชษครับจากกรณีของคุณสมบูรณ์เนี่ยคือเราก็ follow up เธออยู่เหมือนกัน
ครับครับ
นะครับจะเห็นว่า มีหลายๆปัจจัยเช่น การใช้อินซูลินนะครับมีเรื่องของการไม่ ควบคุมการบริโภค่
ใช
ซึ่งมันเป็นภาวะที่จะทำให้เบาหวานเนี่ยมันจะสูงอยู่เรื่อย
ครับมันก็แกว่งน้ำตาลก็จะแกว่ง
ต่อให้บิม เข้าไปช่วยยังไง ก็ต้องเรียนกับคุณผู้ชมตรงๆว่า
ก็คงต้องควบคุมอะครับ
ใช่ใช่
ต้องควบคุมใช่ไหมฮะ
ต้องครับอย่าคิดว่าเราได้ของดีแล้วก็กินตามสบายเหมือนอย่างคุณสมบูรณ์ที่บาง
อืม
ใช่
ครั้งไม่ยอมปฏิบัติตัวตามนี่เนาะ
ใช่
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ดีแล้วนะคะ
ดีแล้วนะแน่นใจนะ
ตอนนี้ไปเดินออกกำลังด้วยนะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากปรบมือให้เธอหน่อยเต้
อ่า
รอบหนึ่งแปด 800 เมตรเดินวันละ3 รอบ
ครับ
เพราะดูสวยขึ้นนะครับดูเพียวขึ้นด้วยผมจำได้แล้วเพราะว่า
ก็
คุณต้นอย่ายุนะคืนนี้เธอกลับไปวิ่ง3 รอบ
<laughs> สวยสวยเพราะคุณต้นนี่แหละเพราะปีนึงเจอกันหนเดียว
<laughs> อย่าหักโหม <laughs> ต้องบอกว่าอย่าหักโหมเพราะว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยผิวพรรณจะคล้ำ
เนี่ยดูดิบางทีเป็นจุดดำเห็นไหม
ยังมีอยู่
ไม่มีคือของเก่าของเก่าแต่มันไม่ยอมหาย
ยังมีร่องรอยอยู่ใช่ไหมฮะ อ่านะฮะ
ของเก่า
ครับ
ก็จะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลย
ใสขึ้นเยอะใสขึ้นเยอะ
อาจารย์ครับอย่างกรณีของคนที่ควบคุมได้พฤติกรรมได้เลิกฉีดอินซูลินแล้ว
ครับ
จำเป็นต้องทานสูตรสีฟ้าต่อไปไหม
ผมคิดว่าถ้าคุณสมบูรณ์ตรวจเลือดอยู่บ้างมันก็จะดีเนาะ
มีเครื่องเจาะเองเลยค่ะ
มีเครื่องเจาะอยู่แล้วเพราะนั้น
อ่าตรวจเป็นประจำ
ไม่มีปัญหาครับแล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มขึ้นมาก็กินสักเม็ด2
อืม
เม็ดต่อวันนะ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วเมื่อมันลดไปแล้ว ก็สีเขียวต่อแต่ว่าถ้ากินสีเขียวต่อเนื่อง เยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าสีเขียวมันไม่ช่วยลดเบาหวานนะ
อืม
ใช่
เรามี
อ่าฮะ
ค่ะ
แนวโน้มมันอาจจะมีกระตุ้นอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่
อ๋อ
มีปัญหากลับมาก็ได้
อืม
ครับ
ใช่
ตัวสีเขียวก็ได้สร้างภูมิต้านทานให้กับเรานะครับแต่ไม่ใช่หมายความว่ามันจะไปป้องกันเบาหวานได้
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอืมก็ต้องคำนึงเอาไว้ด้วยเรื่องนี้ถ้าเกิดระดับน้ำตาลมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บก็เปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีฟ้า
คือมีตั้งไว้แล้วผูกโบไว้สวยเลย สีฟ้าเนี่ย
<laughs> เอาไว้
เอาไว้หอไม่ก่อนเลย
อ่า
<laughs> แต่ถ้าเป็นเยอะก็ต้องทานเขาแต่ยัง6
ครับ
เดือนเนี่ยยังไม่เคยขึ้นเลยนะ
อืม
6 เดือนหมอบอกว่าให้สมุดมะเร็ง คุณป้าสมบูรณ์ไปอยู่นู่นเลยดีหนึ่งประเภทหนึ่งนู่นเลยคือเปลี่ยน
ดีหนึ่งเป็นหนึ่ง
ละ
เปลี่ยนกลุ่มเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มละ
เออ
เออกลุ่มเสียงไม่ต้องมาละ
กลายเป็นคนคุณภาพไป
คุณภาพดีแล้วจะให้ไปเป็นวิทยากรให้ผู้ป่วยเบาหวานด้วยนะ
อ่า อืมรู้สึกอย่างไรในขณะที่ร่างกายเนี่ยต้องฉีดยาต้องทานยาหมอ กับการที่เราได้บิมเข้าไปช่วยด้วย
คือ ก็รู้สึกว่ายังมีบุญเก่าอยู่มั่งเนาะ
อืม
เออถ้าไม่มีบุญเก่าได้ไม่เจอบิมนะเนี่ย
คือต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าจะมีผู้ป่วยเบาหวานหลายๆท่านที่ต้องฉีดอินซูลินด้วย
ใช่
ทานยาด้วยแต่ภาวะของน้ำตาลก็ยังควบคุมไม่ได้ ใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มีอยู่โดยทั่วๆไปแล้วในเมืองไทยเราค่อนข้างสูงสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานแต่กรณีของคุณสมบูรณ์เนี่ยสามารถควบคุมให้อยู่ต่ำกว่าระดับอันตรายได้
ครับ ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับถ้าหากว่าเราใช้ นะฮะเริ่มจากตรงนี้ก่อน ผู้มีปัญหาเบาหวานเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารที่สำคัญอยู่3ตัว TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 มากเกินไปนะครับแล้ว2ตัวแรกทำลายตับอ่อนทำให้หลั่งอินซูลินน้อยลงก็จะเกิดเป็นเบาหวานประเภทที่1นะครับ และขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินซึ่งเป็นเบาหวานประเภทที่2นะครับ interleukin 17 ซึ่งมันหลั่งมากเกินไปเนี่ยจะเพิ่มความรุนแรงของอาการเบาหวานซึ่งเป็นอาการหนึ่งของการแพ้ภูมิตัวเองนะครับหน้าที่ของเราก็คือลดไอ้ที่มันหลั่งมากเกินไปนะครับ
ครับ
จากการที่เราใช้ สูตรสีฟ้าวันที่15ให้กินวันละ4เม็ดแล้วก็ตรวจเลือดก็จะพบว่า มีการลดการหลั่งของ TNF alpha interferon gamma น้อยลงนะฮะและขณะเดียวกันก็ยังลดการหลั่ง interleukin 17 ลดลงด้วย ต้นเหตุของเบาหวานลดลงนะครับ ต้นเหตุที่ทำให้เกิด ต้นเหตุจริง ๆ เลยนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะสามารถควบคุมได้ถ้าหากเราเปรียบเทียบระหว่างคนที่กินแคปซูล สีฟ้าของเรา
ครับ
กับคนที่กินแคปซูลแป้ง
ครับ
คู่กันนะฮะ15 วัน แล้วก็ตรวจเลือดมาดู ลูกศรชี้ที่สารที่หลั่งแล้วก็เป็นปัญหากับเบาหวานนะครับ ถ้าเอามายืดออกมาจะเอาเด่นๆออกมาเลยนะครับ ตัว 3 ตัวนี้คือ TNF alpha interferon gamma แล้วก็ interleukin 17 นะครับ เราจะพบว่านี่คือคนที่กินแป้งนะฮะกินแป้งระดับมันแค่นี้ ส่วนคนที่กินแคปซูลสีฟ้าของเรา มันจะหลั่งแค่นี้เอง นะครับ เห็นว่ามันลดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการผิดปกติไอสาร
อืม ครับ
3 ตัวนี้มันหลั่งเยอะเลอะไปอยู่แล้วมันก็ย่อมจะลงมานะครับ
ครับ
จากที่หมอบอกมีเยอะไปหมดเลยอ้าวเดี๋ยวนี้ทำไมน้อยไปหมดเลยอ่า
อ้าวก็
อ่า
ดีแล้ว นะฮะก็ถือว่าอยู่ในสภาวะที่ร่างกาย
ก็อยากจะเรียนว่า คือเราเองเราก็ดีใจนะฮะถ้าหากคนที่เคยฉีดอินซูลินอยู่
จ้ะ
แล้วก็คิดว่าชาตินี้ทั้งชาติคงจะอยู่กับอินซูลิน
อืม
เราก็มีความโอกาสได้ช่วยคนไม่ต้องฉีดอินซูลินเยอะเลยนะครับ
ครับ
เยอะเลย แต่เราก็จะบอกว่าแม้ว่าคุณฉีดไม่ต้องฉีดอินซูลินแล้ว ก็อย่าได้
ชะล่าใจ
ชะล่าใจนะครับไอเบาหวานเนี่ยมันไม่หายนะฮะ
ลาใจ
ครับ
มันเพียงเดียวสงบ
อืม
เราก็ต้องควบคุมออกต้องออกไปออกกำลังกายอย่างที่คุณสมบูรณ์ทำนะฮะ
ครับ
อ่า
หนึ่งรอบไม่พอสองรอบสามรอบสี่รอบอีกหน่อยสวยเลยประกวดนางสาวไทยได้ก็สบายมาก
จ้ะ
<laughs> คือต้องควบคุมพฤติกรรมด้วย
<laughs>
ครับ
นะ
ใช่
โอเค
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณสมบูรณ์ครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
มา